เอาล่ะกลับมากับผมนะครับ Lafaello Hardcore Chanel นะครับกับคราวก่อนที่เราสอนเอ่อวิธีการเติมเงินเข้าเว็บไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มีอยู่ สิบห้าจุดยี่สิบสอง ยู ครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่กันคนเดียวนะครับ อยู่กับคุณเกนชายอีกแล้วครับ หรือก็คือ
สวัสดีครับ
คุณวีไง โอ้คุณวีนี่สุดยอด
อืมใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องการซื้อเกมกันนะครับ ก็อย่างเช่นเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งไอคุณก้องเขาชวนผมเล่นนะครับ เกมนี้อ้าวเพื่อนผมกำลังเล่นเกมนี้อยู่พอดีเลย เกมอะไร Age of the อ่าเกมอะไรนะครับ อ่านให้อ่านให้ฟังหน่อยสิครับคุณวี
อืม Eight of Spades
Age of Space นะครับ โอ้โห ดูดิ เกมสุดยอดน่ะ น่าเล่นมากอ่ะ
ผมพูดเหมือนเคยเล่นเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย ไม่เคยเล่นหรอกแต่น่าเล่นดูดูวิดีโอกันครับ โอ้โห ดูเกม เป็นไงล่ะตัวเกม
อืม
อือหือ
นี่มัน
มันต่างจาก Minecraft ไงวะ
เออเลโก้
เลใช่ นี่เป็นเลโก้เหรอ
คือครับ ผมเห็นว่าผมเห็นเป็นเลโก้
นี่โอ้โห ดูมีเครื่องบินด้วย อือหือดูสิครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมังกรด้วย นี
เอ
่ เป็นไงล่ะเกม โอ้โห
สุดยอดเล
อ่านี่นะครับ
ย
เราก็จะมาดูภาพในเกมกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยว มีมังกรด้วยไหมเอ้ยแม่งเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้ดู มังกรมีปืนใหญ่ด้วยอ่ะ
เมื่อก่อนมีปืนใหญ่
ไม่เราเป็นเราใช้ปืนใหญ่ปืนกลสู้กับมังกรอ่ะ นี่เราอยู่ยุคไหนวะเนี่ย ใช่ไหมดูดิ โอ้โห
อืม
นี่คือตัวอย่างเกมนี่นับว่าสุดยอดมากนะครับ ตรงนี้ ดู โอ้โห มียิงตุ้มด้วย อ่า นะครับ ตอนนี้เราก็จะซื้อเป็นอะไรดีเอ่ย ผมจะซื้อเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ตัวเกมมันเลยเพียวๆ อันนี้มันคืออะไร โฟร์แพ็ค เป็นแบบแพ็กเกจมันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราก็สามารถเข้าไปกดดูข้อมูลแพ็กเกจได้นะครับ ซึ่งข้อมูลแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ แต่ผมไม่แคร์ครับ
เอ
นะครับ ไม่แคร์นะครับ ตรงนี้ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วิธีการกดซื้อก็แน่นอนครับ กดเพิ่มลงในรถเข็นนะครับ ตรงนี้ อ่า พอเพิ่มลงในรถเข็นเสร็จปุ๊บ นี่ไงช็อปต่อ หรือว่าซื้อให้ตัวเอง หรือซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อน อันนี้นี่ผมซื้อเป็นของให้ตัวเองนะครับ ก็กดซื้อให้ตัวเองนะครับ
ไม่ซื้อให้ผมบ้างเหรอครับ
ไม่เอาด้วยหรอก คุณมีรหัส Steam เหรอ
อึก
พอซื้อตัวเองเสร็จใช่ไหมครับ ข้อมูลการชำระเงินครับกำลังทำงานอยู่ นี่ครับ นี่คือเงิน แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก่อนเรากดซื้อเราต้องกดอันนี้ด้วยนะครับ ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขข้อตกลงการสมัครสมาชิก Steam ฮะ ไม่ใช่เงื่อนไขการซื้อเหรอคุณวี
ไม่ใช่
อ่าไม่เป็นไรครับ ก็กดติ๊กถูกไปแหละครับ แล้วก็กดซื้อนะครับ กดซื้อ
อะไร
กำลังทำงานอยู่ครับกำลังนี่ไงมาแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บตอนนี้เราก็จะได้เกมนี้มาอยู่ใน Steam ของเรานะครับ ให้เราปิดหน้านี้ลงไปนะครับ อืมอ้าว
แอล
<laughs> ขึ้นมาได้ยังไงช่างมันครับ ตรงนี้ แล้วก็เปิด Steam ของเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้มาที่คลังอาวุธครับ มายังวะ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว Age of Space ของเรานะครับ ตรงนี้ที่เมื่อกี้ผมเพิ่งซื้อมา นี่คุณมีเพื่อนสองคนที่เล่น Age of Space เห็นไหมมีสองคนเออก็ให้เราทำการกดติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเลือกไดจะต้องเลือกไดนะครับ ว่าจะลงใส่ไดไหน ซึ่งผมขอเลือกลงใส่ไดดีแล้วกันนะครับ ก็กดต่อไปเออสร้างเมนู shortcut สร้างเมนูบนเดสก์ท็อปอะไรก็ว่าไปเออแล้วก็กดต่อไปนะครับ เกมจะทำการติดตั้งโดยอัตโนมัตินะครับ
อืม
เพื่อเป็นการจัดการพื้นที่และสร้างแฟ้ม แล้วเราก็จะมี library ของเกมอยู่ใน อยู่ในเนี้ยใน Steam แล้วนะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์เกมของเรานะครับ ในขณะนี้นี่เกมของผมการติดตั้งคือการโหลดจากเอ่อรู้สึกจะเป็นโหลดจาก Steam โดยตรงเลยละมั้ง ซึ่งในขณะที่โหลดนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือข้อมูลการดาวน์โหลดของเรานะครับ อ่าก็ขึ้นทีละเจ็ดร้อยกว่ากิโลไบต์นะครับ
เออครับ
นี่จะเป็นการซื้อเกมขั้นพื้นฐานเลยนะครับ อันนี้ผมว่าคงรู้กันอยู่แล้วนะครับ หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ
ถ้ารู้เราจะมาดูทำไมครับ
นั่นน่ะสิครับ ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้นี่จะมาอธิบายเรื่องการซื้อเกมใน Steam ไง เสร็จแล้วพอเกมโหลดเสร็จใช่ไหมล่ะครับ ก็จะเป็นแบบ Left โฟร์ Dead เนี่ยครับ ก็กดเล่นได้เลยครับอันนี้ กดเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เกมอื่นนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็วันนี้อยากจะมาบอกวิธีการซื้อเกมผ่าน Steam ก็ง่ายๆเลยครับวันนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวมี trick อีกนิดนึงให้ดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบซื้อเกมผ่าน Steam มาแล้วบอกไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะเอ๊ะไม่มีอะไรหนุกๆเลยเหรอเฮ้ยเกมกูเบื่อแล้วอ่ะแม่งไม่มีอะไรเลย ก็สามารถที่จะเปิดใน work เปิดกดที่เกมแล้วเลือกเวิร์กช็อปได้นะครับ พอกดที่เกมแล้วเลือกเวิร์กช็อปเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งมาที่ชุมชนเวิร์กช็อปเสร็จแล้วเราโหลดแบบหนึ่งนี้เป็นยังไงล่ะครับ เราจะสามารถโหลด mod เกมต่างๆได้นะครับ ส่วนวิธีการโหลด mod เกมเดี๋ยวจะอธิบายตอนนี้เลยละกันนะครับ เป็นไงล่ะผมมี mod Sonic ด้วยแม่ง
ว้าว
เทพอ่ะใช่ไหมอ่ะคุณวี
แหม
เอาเข้าเป็น mod Sonic ไปแล้วกันนะครับ อ่า พอกดเข้ามาปุ๊บใช่ไหมล่ะ รอแป๊บหนึ่งครับ เอ้ยมันรอนานจังวะตรงนี้ อ่านะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะมีรูปภาพของ mod ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า mod ไหนดีหน่อยก็จะมีวิดีโอให้เราเห็นนะครับ ว่าวิดีโอนี้มันคือว่า mod ตัวนี้ทำงานยังไงในเกมนะครับ Left โฟร์ Dead Sound Mod อ๋อ เหมือนจะเป็น เป็นเสียงเพลงในเกมละมั้งนั่นน่ะปิดไปครับไม่อยากฟังนะครับ เวลา เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาจะโหลด mod ใช่ไหมล่ะจากเกมก็ง่ายๆครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้ครับ พอกดสมัครสมาชิกเสร็จก็เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ จะเป็นการโหลด mod เข้าคอมครับ ง่ายๆ แต่หากว่าไม่อยากเอา mod ตัวนั้นไว้ในเกมก็กดยกเลิกสมัครรับข้อมูลไปนะครับ วันนี้ก็มาอธิบายอะไรประมาณนี้ให้รู้กันนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ประโยชน์กับทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ อย่าลืมอุดหนุนเกมของแท้กันแล้วกันนะครับงั้นก็ไว้เจอกันในคราวหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ